สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดป้าแต๋นตัดพ้อเจอมรสุมข่าวเป็นเพียงคนดีคนหนึ่งเท่านั้น ย้อนดูไลฟ์สดของป้าแต๋นตัดพ้อมรสุมข่าวจำกัดความตนเองและลุงพลเป็นคนดีสีเทาก่อนตกดึกจะต้องตกใจหลังเจอหมายจับป้าแต๋นไลฟ์ขายของในเพจลุงพลป้าแตนแฟมิลี่สำหรับบรรยากาศการไลฟ์เป็นไปอย่างคึกคักมีลูกค้าเข้ามาจับจองพร้อมโอนอย่างไม่ขาดสายทั้งนี้ในช่วงท้ายคลิปป้าแต๋นได้ขอพื้นที่ระบายสืบเนื่องจากกรณีชาวเน็ตคนหนึ่งคอมเมนต์โดยใช้คำว่านักบุญในเชิงเหน็บแนมซึ่งป้าแต๋นกล่าวว่าจริงๆแล้วทั้งตนและลุงพลไม่ได้เป็นนักบุญแต่อย่างใดเป็นเพียงคนดีคนหนึ่งเท่านั้นและไม่ใช่คนเลวตามประสามนุษย์ก็เทาๆบ้างตามประสาแต่ยันตนมีเลือดเนื้อความรู้สึกและที่สำคัญมีเซนส์นอกจากนี้ป้าแต๋นยังกล่าวถึงกรณีนักข่าวมารอสัมภาษณ์ที่หน้าบ้านว่าตนให้สัมภาษณ์มาตลอด1ปีที่ผ่านมาแต่สุดท้ายมันเป็นอะไรที่เรารับรู้เลยแต่ก่อนตนชอบดูข่าวมากดูทุกเช้าแต่พอเช้าวันหนึ่งเราตกเป็นคนในข่าวแล้วมาเจอกับสิ่งที่เขานำออกไปมันทำให้รู้สึกว่าไม่อยากดูข่าวเลยขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ